เรื่องราวของหน่วยทหารอเมริกันบนแผ่นดินเวียดนามใต้เมื่อครั้งสงครามเวียดนามกำลังปะทุ สงครามเลือดเดือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่ 11 สิ้นเสียงฮิวอี้บลูแอโร่พลันแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายลาลับขอบฟ้าไปด้วยแล้วความมืดแห่งราตรีกาลก็เข้าปกคลุมอาณาบริเวณทั่วละแวกรอบๆ CP26 เนินสำคัญเพื่อการตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางทหารถูกม่านสีดำว่านล้อมจนรัศมีการมองเห็นด้วยสายตาตามธรรมชาติทำได้ภายในระยะไม่เกิน 30-50 ก้าว ร้อยเอกเนลสันขยับตัวจากท่านอนคว่ำราบตอนเฮลิคอปเตอร์ทำ hopping ส่งลงเป็นท่านั่งขัดสมาธิโดยมีจ่าบิลเลอร์กับจ่าโอวิลนั่งประกบซ้ายขวาทั้งสามคนปิดปากตัวเองเงียบเพ่งสายตาฝ่าความมืดสลัวสลัวมองร่างสูงโย่งของทหารฝ่ายเดียวกันขณะกำลังย่างสามขุมเดินตรงเข้ามาหาความรู้สึกที่ต่างคนต่างเดาซึ่งกันและกันไม่ออกเสียงย่ำเท้าของกลุ่มผู้มาใหม่ดังแรงขึ้นรูปลักษณ์สันฐานของคนเริ่มปรากฏชัดว่ามีมาสามคนเท่ากับผู้รออยู่ก่อนจ่าโอวิลทำเสียงพึมพำในลำคอพอฟังรู้เรื่อง Sergeant ซานโจ ใช่แล้วถูกต้องคนเดินกลางนั่นคือจ่าซานโจผบ.หน่วยลาดตระเวนบันนี่7เจ้าของฉายานักรบใจหินผู้พิศวาสเกมไล่ล่าเวียดกงเวียดมินเป็นชีวิตจิตใจและแน่นอนว่าคนเดินกระนาบข้างอีกสองคนนั้นต้องเป็นสิบเอกเฟอร์ดิโนอเมริกันเชื้อสายเม็กซิโกฉายาพยัคฆ์นักล่ากับอีกคนที่เดาไม่ผิดคือกาเซลอเมริกันเชื้อสายอินเดียนแดงฉายาไอ้ม้าป่า ทั้งสามคนไม่เคยห่างจากกันไม่ว่าในพื้นที่การรบเวลาออกภารกิจหรือในฐานที่ตั้งปกติเมื่อพบเห็นคนใดคนหนึ่งเป็นต้องได้เห็นอีกสองคนเสมอ ร้อยเอกเนลสันละสายตาจากสามผู้มาใหม่แล้วมองกวาดไกลไปทางขอบริมลานเนินยิ่งแน่ใจมากขึ้นไม่มีเสียงย่ำเท้าไม่มีเสียงพูดคุยไม่มีเสียงใดๆที่ส่อให้รู้ว่าคนจำนวนมากกว่า10หรือหลายๆสิบกำลังเคลื่อนที่ทุกคนเงียบกริบคล่องแคล่วว่องไวเร้นกายแฝงความมืดผ่านไปราวกับเงาปีศาจทุกลีลาอาการเงียบจนแม้สามคนที่นั่งรออยู่ก่อนไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน เมื่อคิดไปแล้วก็อดนึกถึงกิตติศัพท์ของการรบหน่วยบันนี่7ไม่ได้ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่หน่วยลาดตระเวนรบหน่วยนี้ออกภารกิจแล้วไม่ได้ปลิดชีวิตวิญญาณข้าศึกติดมือกลับมาการออกภารกิจของเขาแต่ละครั้งนั้นหมายถึงการสูญเสียของข้าศึกต้องเกิดขึ้นเสมอ เสียงลากเท้าของผู้มาใหม่ทั้งสามดังแรงขึ้นระยะห่างแค่ 10-15 ก้าวเริ่มมองเห็นชัดเจนแล้วจ่าบิลเลอร์ทักทายออกไปก่อน ให้ไอ้หมาป่านักฆ่าใจหิน หัวเราะฮือๆในลำคอความรู้สึกลึกๆสะใจกับฉายาของทั้งสามที่สามารถต่อเรียงกันเป็นประโยคคำพูดซึ่งให้ความหมายสมบูรณ์ตรงตามคุณสมบัติทุกประการไอ้ม้าป่าพลทหารกาเซลจำเสียงคนร้องทักได้พูดสวนคำตอบทันทีให้ Sergeant บิลเลอร์พบกันอีกครั้งผมพอใจมากสิบเอกเฟอร์ดิโนเสริมต่อด้วยลีลาตามฉายาโดยไม่มีการยั้งคิดน้ำเสียงคึกคักฮึกเหิมไม่ได้หวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น ที่นี่มี VC ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันต้องมือระดับหมาป่าอินเดียนแดงมันถึงจะคู่ควรกันลูกน้องสองคนจ้อก่อนทั้งๆที่ยังเดินมาไม่ถึงในขณะที่หัวหน้าชุดยังปิดปากเงียบสัญชาตญาณของคนใจหินแสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นคนใจเย็นเท้าทั้งสองยังก้าวยาวตามปกติด้วยยิ้มดุๆเหนือมุมปากแต่ไม่มีใครเห็นกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการพิเศษพร้อมกับที่ได้รับคำทักทายก่อน Sergeant ซานโจทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหม จ่านักรบใจหินทำเสียงคล้ายหัวเราะแต่ไม่ใช่พูดเบาๆในลำคอพอได้ยินแล้วถามย้อน Captain หมายถึงการลงมาจากนกเหล็กหรือการเข้าที่วางตัวของคนของผม ร้อยเอกเนลสันจ้องหน้าจ่าซันโจแล้วตอบสั้นๆอย่างหลังเรียบร้อย Captain เห็นแล้วไม่ใช่เหรอใช่เห็นแล้วเป็นห่วงเรื่องกับระเบิดน่ะไม่มีปัญหาเพราะถ้ามีป่านนี้คงได้ยินเสียงไปแล้วการเข้าที่แนววางตัวล่ะก็เช่นกัน Captain คนของผมทำงานแบบเริ่มจากศูนย์แล้วก็ขยายผลเข้าหาภารกิจหมายความว่าไงผมไม่เข้าใจก็หมายความว่าเข้าแนววางตัวแบบไม่ต้องคิดว่ามีกำลังฝ่ายเดียวกันอยู่ที่นี่จุดนี้ยังว่างเปล่าเพราะฉะนั้นต้องคิดแล้ววางตัวด้วยกำลังของหน่วยเราเองแต่ที่นี่มีกำลังส่วนเดิมฝังตัวรออยู่คนของผมจะเข้าเสริมแทรกเพื่อความหนาแน่นตามจุดต่างๆอีกทีก็ดีถ้ามันง่ายแบบนี้ถึงตอนเช้าภารกิจคงสำเร็จใช่ครับภารกิจสำเร็จแต่มันยังไม่จบครับ Captain คราวนี้ทั้ง3คนที่มาก่อนถึงกับตีคิ้วย่นมองหน้าจ่าซานโจในเงาสลัวด้วยความสงสัยจ่าโอวิลไม่อยากระงับความรู้สึกอยากรู้ผลเร็วๆจึงถามโพล่งออกไปทันที Sergeant ซานโจหมายถึงอะไรจ่านักรบใจหินทำท่าครุ่นคิดล้วงบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วจุด lighter โดยไม่ลืมใช้อุ้งมือป้องแสงบุหรี่ติดไฟแต่ยังใช้ฝ่ามือครอบไว้เพื่อเป็นการพรางแสงสักครู่จึงตอบคำถาม เรื่องภารกิจใหม่ผมเชื่อว่า Captain หรือพวกคุณทุกคนรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ร้อยเอกเนลสันขยับตัวจัดท่านั่งใหม่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ค่อนข้างยาวก่อนตอบเบาๆ ก็พอรู้อยู่บ้างว่าต้องตามล่า VC ชุดนี้ต่อแต่ยังไม่มีรายละเอียด Captain เข้าใจถูกแล้วครับภารกิจนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนักหรอกแค่ไหนล่ะจ่าซานโจขยับท่านั่งบางอัดควันบุหรี่แรงๆแล้วพ่นควันเป็นทางยาวลอยขึ้นไปบนหัวแวบหนึ่งตอนเงยหน้ามองท้องฟ้าสีดำพลันความคิดใหม่ผุดขึ้นมาในห้วงสำนึกมองเห็นภาพเหตุการณ์เบื้องหน้าชัดเจนเกมไล่ล่าครั้งนี้ต้องดุเดือดสะใจเลือดและวิญญาณของไอ้พวกเวียดกงเวียดหมิ่นจะต้องหลั่งชโลมแผ่นดินของมันเองยังไม่มีทางหลีกเลี่ยงจ่าซานโจเงียบไปนานพอสมควรจนถูกถามซ้ำจากจ่าบิลเลอร์ หมายความว่าชุดของ Sergeant ซานโจได้รับภารกิจติดตามไล่ล่า VC ใช่ไหมใช่ถูกต้องรวมทั้งชุดของคุณด้วย Sergeant บิลเลอร์เริ่มเมื่อไหร่พรุ่งนี้หลังการส่งกลับคนเจ็บคนตายแล้วหรืออะไรซานโจหรืออาจจะเป็นคืนนี้ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ สิบเอกเฟอร์ดิโนเริ่มมองเห็นความว้าวุ่นในใจของทั้งสามที่อยากรู้รายละเอียดของภารกิจโดยเร็ว ตัดสินใจอธิบายไขข้อกังวลเสียเอง โอเค Captain เนลสัน Sergeant บิลเลอร์ Sergeant โอวิลภารกิจชุดใหม่ก็คือชุดบันนี่ของผม1ชุดกับบันนี่12ของคุณร่วมกำลังกันตามกวาดล้างไล่ล่า VC ชุดนี้ให้สิ้นซาก ขอย้ำสิ้นซาก พวกคุณเข้าใจคำว่าสิ้นซากคำนี้ไหมสิบเอกเฟอร์ดิโนไอพยัคฆ์นักล่าเน้นคำพูดสุดท้ายหนักแน่น เสียงที่ลอดลายฟันออกมาและกลับหายไปในลำคอนั้น บ่งบอกถึงความเครียดแค้นอย่างแสนสาหัส จ่าบิลเลอร์ไม่เกิดความรู้สึกตื่นเต้นหรืออึดอัดต่อภารกิจที่เพิ่มเติมจากการที่ได้รับมอบในครั้งแรก เพราะได้ยินได้รับรู้มาก่อนบ้างแล้ว พยายามทำใจให้เป็นปกติ แล้วถามให้ได้เรื่องได้ราวเอารายละเอียด บก.แซนดอสสั่งมาหรือเปล่าว่าต้องให้สิ้นซากภายในกำหนดเวลาเท่าไหร่ ไม่กำหนดทุกอย่างแล้วแต่สถานการณ์ เอาถ้า VC กลุ่มนั้นมันหนีเข้าไปในเวียดนามเหนือเราไม่ต้องตามไปด้วยเหรอ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก Sergeant นักรบผู้มาใหม่พูดด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ แต่คนฟังกลับตีหน้าแย่ๆ พยายามวาดภาพเหตุการณ์อนาคตสำหรับศึกไล่ล่าเวียดกงครั้งนี้ หลายอย่างคงไม่ง่ายเหมือนคิดเป็นแน่ อย่างน้อยจำนวนคนเจ็บคนตายที่เกลื่อนเต็มเนิน ก็พอจะยืนยันขีดความสามารถของฝ่ายข้าศึกได้บ้าง บรรยากาศรอบกายเงียบลงชั่วครู่เมื่อต่างคนต่างครุ่นคิดเรื่อยเปื่อย กระทั่งจ่าซานโจเป็นฝ่ายเริ่มขึ้นก่อน Captain ครับ ข่าวล่าสุดที่แซนดอสแจ้งให้พวกผมทราบก่อน move มาที่เนี่ย White Arrow ตรวจพบฐานที่มั่น VC จุดหนึ่ง ใช่ ห่างไปทางตะวันออก 5 กิโลเมตร เป็นฐานเล็กๆ นั่นเป็นการตรวจพบทางอากาศ ขนาดเล็กหรือใหญ่ยังชี้ชัดไม่ได้หรอกครับ ต้องพิสูจน์ทราบด้วยสายตาใช่ไหม นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ Captain อีกวิธีหนึ่งก็คือทดสอบด้วยอำนาจการยิงหรือการเคลื่อนไหวของฝ่ายเราจากทางอากาศ ใช้เครื่องลาดตระเวนแล้วล่อให้ข้าศึกเปิดฉากการยิงงั้นสิ ใช่ครับ เพราะระบบการยิงหรือปริมาณการยิงจะเป็นตัวชี้ชัดได้ว่าข้าศึกเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะลักษณะชนิดของอาวุธ โอเค I see แล้วก่อน move มาเนี่ย ทีมงานลาดตระเวนของคุณรับแผนอะไรมาบ้าง ครับ Captain พรุ่งนี้หลังจากการส่งกลับคนเจ็บคนตายเรียบร้อยแล้ว ชุดบันนี่ 7 จะลาดตระเวนนำชุดบันนี่ 12 เข้าพิสูจน์ทราบเป้าหมายนั้น หลังจากนั้นล่ะ เป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่บ้านเจียเซาโถ หมู่บ้านในเขตอิทธิพลของเวียดมิน ที่นั่นมันห่างที่นี่ถึง 12 กิโลเมตรเชียวนะ ไม่มีปัญหาครับ Captain เราต้องเคลื่อนกำลังด้วยการเดินเท้าอย่างนี้น่ะเหรอ ถูกต้องครับ ทำไมไม่ส่งทางอากาศหรือทางยานยนต์อย่างอื่น เพราะภารกิจกวาดล้างไล่ล่าเป็นตัวกำหนดสิครับ โอเค I see รายละเอียดหรือคำสั่งอย่างอื่นมีอีกไหม มีครับ Captain คืนนี้หลังเที่ยงคืนปืนใหญ่จะเริ่มเปิดฉากยิงเป้าหมายฐาน VC เช้าตรู่จะทำการ free bomb ด้วย door gunner ทางอากาศ ไก่แค่บังเกอร์ไม่กี่ตัวนั่นน่ะเหรอ ไม่ทราบ ผมคิดว่าบก.แซนดอสอาจจะมีแผนการบางอย่างเตรียมไว้ก่อนก็ได้ ร้อยเอกเนลสันเม้มริมฝีปากแน่น เราคิดเปรียบเทียบข้าศึกนับเป้าหมายเตรียมโจมตีด้วยอาวุธระยะยิงไกลนั้น กับเป้าหมาย CP26 บริเวณนี้ พลันเกิดอาการวูบวาบวูบวาบเสียวแปบไปทั่วไขสันหลัง หลุดคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจออกมา พระเจ้าช่วยพลาดอีกจนได้ จ่าซานโจเหลียวขวับมองหน้าคนพูดเกิดความสงสัยขึ้นมาตะหงิดตะหงิดในขณะที่คนอื่นๆพลอยเป็นไปด้วยพลทหารกาเซลคนไม่ชอบเก็บความรู้สึกโพล่งถามทันที พลาดแคปตันหมายถึงอะไร VC ก็ต้องเป็น VC วันยังค่ำไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหน ไม่เข้าใจครับแคปตันพวกนี้มันมนุษย์รูมันชอบขุดรูอยู่เหมือนที่นี่ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาวุธประเภทยิงไกลแล้วก็กินมันไม่ลงแน่สิ้นคำตอบจากผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษความเงียบพลันเข้าปกคลุมวงสนทนาทันทีจ่าบิลเลอร์เหลียวมองข้างกายพุ่งสายตาและความสนใจไปที่หลุมกำบังเวียดกงจุดยิงหอด้วยความคิดบางอย่างจ่าโอวิลมองไปทางกองศพนักรบเดียวกันก่อนแล้วเปรยออกมาเบาๆ ไม่ใช่เป้าหมายทางอากาศอย่างเดียวหรอกแม้แต่พวกเดินดินถือปืนเข้าไปยิงกับมันยังพลาดจ่าซานโจเข้าใจความรู้สึกภายในของคนทั้งสามดีอัดก้นบุหรี่ลงพื้นดินเอนกายไปข้างหลังพอสบายๆพร้อมกับหัวเราะเบาๆก่อนพูดให้กำลังใจจ่าโอวิล Sergeant โอวิลลูกไม้ยุทธวิธีตื้นๆแบบนี้มันหากินได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละหมายความว่าไงก็ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วไอ้พวกนี้ชอบขุดรูอยู่เราก็ต้องระวังให้หนักขึ้นสิครับระวังบันนี่หนึ่งก็ระวังอย่างดีไม่ใช่เหรอไม่จริงไม่มีใครรู้เพราะบันนี่หนึ่งตายหมดแล้วความลับของความพ่ายแพ้ครั้งนี้ติดกับวิญญาณของพวกเขาแล้วบันนี่หนึ่งอาจไม่ระวังแล้วก็ไม่รู้ล่วงหน้าอย่างเราก็ได้คุณมีความคิดยังไงต่อกรณีนี้ผมหมายถึงจำเป็นไหมที่จะต้องโจมตีทางอากาศหรือด้วยปืนใหญ่ก่อนข้าศึกจะไม่รู้ตัวล่วงหน้าเหรอแน่นอนครับข้าศึกต้องรู้แม้แต่ที่เรามาชุมนุมกันอยู่ที่เนี่ยข้าศึกก็รู้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นแผนการบุกแบบจู่โจมตามแนวความคิดของแคปตันไม่ได้ผลหรอกครับโอเค I see ลองแบบเนี้ยผมเชื่ออีกสักครู่หรือไม่ก็ก่อนสว่างบนเนิน CP 26 ต้องได้เล่นเกมกันอีกรอบเป็นแน่ก็ดีสิครับแคปตันผมชอบ